ในวันที่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาก็ครบรอบเวียนมาถึงซึ่งวัน อาสาฬหบูชา ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรก มีท่านพระญาโกฏัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมพร้อมทั้ง นะพรหมจำนวนมากนะได้เห็นธรรมด้วย พระพุทธเจ้า มาที่เมืองกรุงราชคฤห์นะมาที่วัดพระเวฬุวันนั้นนะ ตอนนั้นพระองค์ก็แต่งตั้ง พระสารีบุตรกับพระมหาโมคคัลลานะเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวากับเบื้องซ้าย พระสารีบุตรพระอัครสาวกเบื้องขวาฝ่ายปัญญา พระมหาโมคคัลลานะท่านเด่นในสมาธิก็เป็นฝ่ายฤทธิ์ คราวนี้นะพระที่ท่านอยู่ที่นั่น นะต่างคนก็ต่างมีความคิดเป็นธรรมดาของสังขารนะ ท่านก็ ปราศจากความยึดมั่นถือมั่นละ แต่ก็ มีข้อคิดเหมือนกัน เออว่าเออ พระสารีบุตรกับพระมหาโมคคัลลานะเนี่ย ทั้งสองรูปนี้มาที่หลังนะ แต่ทำไมได้ตำแหน่งอันใหญ่โตเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้ายล่ะ ทำไมพระปัญจวัคคีย์ถ้ามีพระอัญญาโกณฑัญญะจึงไม่ได้ตำแหน่งนี้ หรือพระยสะ กับสหายของท่านถึงทั้งห้าสิบรูปอ่ะ ทำไมไม่มีคุณสมบัติจะได้ตำแหน่งนี้ไป ทำไมไม่ได้ตำแหน่งนี้ไป พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงทราบก็เลยมาสอบถามว่าท่าน พระ ท่านกำลังสนทนากันเรื่องอะไรอยู่ ท่านทั้งหลายสนทนาเรื่องอะไรกันอยู่ พระสงฆ์ก็ได้กราบทูลถวายพระพุทธเจ้า ว่าทำไม ตำแหน่งพระกรสาวกเนี่ยไม่ได้ตกอยู่กับ พระอรหันต์ในชุดแรกๆมีพระปัญจวัคคีย์กับพระยสะกับ สหายของท่านห้าสิบรูป นี่พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าอันนี้มันก็จากเหตุจากปัจจัยเหมือนกันนะ เพราะว่า ท่านพระปัญจวัคคีย์นั้นน่ะท่านไม่ได้ปรารถนาจะมาเป็นพระ อัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้าย ท่านพระญาโกณฑัญญะปรารถนาเป็น สาวกรูปแรก ส่วน พระยสะ กับสหายของท่านก็ปรารถนาเพียง อรหันตสาวก นั่นก็ปรารถนาเป็นผู้เลิศ ของพระพุทธเจ้า ในแต่ละด้าน เหนือบางองค์อย่างเช่นท่านพระควัมปติเถระเนี่ย ท่านก็มีประวัติความเป็นมา ท่านก็ไม่ได้ตำแหน่งที่เป็นพระสิทธิสาวกผู้เลิศ แต่ท่านก็ปรารถนาเป็น มหาสาวกผู้ใหญ่ ท่านก็ได้ตำแหน่งนั้นไปเหมือนกัน ซึ่งประวัติความเป็นมาของท่านเนี่ย นะท่านเป็นเพื่อนของ พระยสะต่อมาเนี่ย ท่านได้บรรลุพระอรหันต์แล้วนะ เสวยมุติสุขอยู่ใน อัญชนวันเมืองสาเกต ในครั้งนั้นกับพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่เนี่ย เสด็จไปยังเมืองสาเกต คราวนี้เมื่อพระพุทธเจ้ามาพระสาวกมาจำนวนมาก เสนาสนะไม่พอ พระองค์มาครั้งหนึ่งก็อาจจะมีพระสาวกมาเป็นห้าร้อยรูปมาเป็นพันรูปนะ คงจะไม่ต่ำกว่าพันรูปละเพราะพระสาวกอย่างพระสารีบุตรพระกุมารกัสสปะพระเถระ ยังมีบริวารถึงห้าร้อย องค์สมเด็จพระศาสดาต้องมีบริวารมากมายมหาศาล เสนาสนะไม่พอ พระภิกษุสงฆ์สมณเณรภาษาน้อยๆก็ต้องไปจำวัดกันอยู่ ที่หาดทรายกัน ใกล้ๆกับแม่น้ำ คราวนี้ในเวลากลางคืนเนี่ยน้ำก็เชี่ยวหลากมาใช่ไหม เราเห็นนะ น้ำถ้ามันไม่มีเขื่อนเนี่ยฝนตกหนักๆน้ำก็ไหลบ่า ลงมาอย่างรุนแรงนะ สมณเณรก็ร้องเสียงดัง พระพุทธเจ้าทรงทราบก็เลยให้พระควัมปติ ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ไป สะกดน้ำให้หยุด อย่าให้น้ำมาทำอันตรายกับพระภิกษุสมณเณร ท่านพระควัมปติพระเถระเนี่ยก็ใช้กำลังฤทธิ์ทำให้ห่วงน้ำที่ไหลบ่ามานั้นน่ะให้หยุดแต่ไกล น้ำก็ไม่ไหลท่วมบ่ามาก็ค่อยๆระบายออกมา พระเณรก็ไม่เดือดร้อนนะ นี่ท่านมีฤทธิ์มีอำนาจสมัยนี้ก็คงว่าเป็นการสร้างเขื่อนนะ อันนี้สร้างเขื่อนทางใจสามารถสร้างได้ในชั่วพริบตาเดียว ด้วยกำลัง นะของฤทธิ์ การทำอย่างนี้ก็ทำให้ ฆราวาสชื่อมหานาค มีศรัทธาออกบทในพุทธศาสนาต่อมาก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์อันนี้พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสถึงความเป็นมานั่นแหละ ประวัติของท่านพระควัมปติเถระนี้ ท่านเคยตั้งปรารถนามาแล้วที่จะมาเป็น มหาสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้เอหิภิกขุอุปสัมปทาน เป็นพระอรหันต์องค์ที่สิบ ของโลกนี้ คราวนี้ท่านพระควัมปติเถระเนี่ย ท่านก็ตั้งจิตปรารถนามาแล้ว ใน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆมีบุพกรรม ที่ทำความดีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้า สิขีพระพุทธเจ้านะในกัปที่สามสิบเอ็ดภัทรกัปนี้แหละ นะแม้ว่าท่านจะเกิดเป็นนายพรานที่ล่าเนื้อ อยู่ในป่า ก็ยังทำปาณาติบาตอยู่แต่เพื่อเลี้ยงชีพนะ เพื่อเลี้ยงชีพนี่คงไม่ได้ทำมากอะ ไม่ใช่สมัยนี้ก็มีวิธีการที่ ทำปาณาติบาตจำนวนมาก เลี้ยงเฉพาะชีวิตของท่านเลี้ยงชีพของท่านความเป็นอยู่ แก้ทุกข์สังขาร นี่ท่านก็ต้องมีบุญนะได้พบกับพระพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าพระสิกขี แต่ถึงจะพบถ้าจิตใจไม่เลื่อมใส ก็ไม่ได้บุญเนาะ เมื่อท่านได้พบแล้วก็มีจิตใจเลื่อมใส การที่บูชาพระพุทธองค์นะด้วยดอกไม้ดอกอัญชันสีเขียวอ่ะ ก็ได้บุญนี้ท่านก็ไปเกิดในเทวโลก ความศรัทธานี่สำคัญ เมื่อมีศรัทธาก็มีปัญญาว่าจะเอาอะไรถวายท่าน แม้จะเป็นดอกอัญชันอยู่ริมทาง สักหนึ่งดอกแต่ด้วยศรัทธาเลื่อมใสมาก ขอบูชาพระองค์ อันนี้ก็มีบุญมากละได้ไปเกิดเป็นเทวโลกนั่นแหละ นั่นในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามโกนาคมโนเนี่ย คราวนี้ท่านก็ได้ทำบุญใหญ่ขึ้นมาได้สร้างฉัตร นะ ไว้บนเจดีย์ของ พระพุทธเจ้า พอสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า คราวนี้ท่านก็เกิดในตระกูลที่มี ความมั่งมีขึ้นมาบ้าง ตระกูลของท่านมีฝูงโคมีไร่นาจำนวนมาก คราวนี้ก็มีนายโคบาลรักษาโคอยู่ มานพผู้เป็นนายผู้นี้นะต้องท่องเที่ยวดูการทำงานของพวกนายโคบาลใช่ไหม ที่ทำงานแต่ละวัน วันหนึ่งออกมาตรวจงานแล้วท่านก็ได้เห็น พระเถระพระอรหันต์ขีณาสพรูปหนึ่งนะ เที่ยวบิณฑบาตอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็มาทำภัตกิจ ใกล้ๆบริเวณนั้นทุกวัน อันนี้จะเป็นความบังเอิญไหมหรือเป็นเรื่องของบุญล่ะ นะบุญ ของท่านก็มาถึงและท่านก็เคยสร้างบุญมาแล้วเนี่ย สมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนะพระอรหันตสาวกอาจจะรู้ด้วยญาณด้วยจิตของท่านนะ ว่าในบริเวณนี้รู้สึกมันร่มเย็นนะ แม้ว่าจะมีแสงแดดอยู่ บ้างก็ตาม ท่านพระควัมปติ เห็นว่าพระเถระจะต้องมีความลำบากเพราะความร้อนของแดดก็ได้สร้างบนดบ ด้วยไม้ซีก ถวายแก่พระกิณศพนั้น คราวนี้ท่านตายไปก็ไปเกิดอยู่ในสวรรค์นั่นแหละ ในบุพกรรมนี้ท่านอยู่ในวิมานชั้นจตุมหาราชิกา และวิมานของท่านใกล้ๆประตูก็จะมีป่าไม้ป่าไม้ซีกใหญ่เนี่ย คือเป็นบุญที่ท่านเคยทำอย่างไรมาก็ได้อย่างนั้น มีทั้งดอกไม้มีทั้งสีสันมีกลิ่นหอมไปเสริมทุกฤดูกาลด้วย สร้างบารมีกับพระอรหันต์อย่างนี้ท่านเกิดเป็นเทวดาหนึ่งพุทธันดรนะ โอ้มากเถอะมากทีเดียว ไม่ใช่น้อย ครั้นี้มาในสมัยพระพุทธเจ้าท่านจึงมาเกิดในตระกูลเศรษฐีและก็มาเป็นเพื่อนของพระยสะ พระยสกุลบุตรนี้ตามพระสูตรก็บอกเป็นบุตรของนางสุชาดาที่ถวายข้าวปายาต ผสมน้ำนมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าที่ นะในวัน วิสาขบูรณมีที่พระพุทธเจ้า ทรงฉันอาหารสี่สิบเก้าคำนะแล้วก็ได้ตรัสรู้นะในรุ่งเช้าแห่งคืนนั้นนะ สร้างบารมีกันมาในการที่ทำอสุภกรรมฐานดังที่เราเคยทราบกันดี อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยว่า ท่านปรารถนามาเป็นเพียง สาวกพระอรหันต์ทั้งนั้น ไม่มีผู้ใดที่องค์ใดที่ปรารถนามาเป็น พระกรสาวกเบื้องขวาหรือเบื้องซ้าย เพราะพระกรสาวกเบื้องขวาเบื้องซ้ายต้อง มี ทำบารมีนานขึ้นไปอีก อย่างเช่นพระพระสารีบุตรพระมหาเถระเนี่ย ในสมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนนู้นนะ บริวารของท่าน แปดหมื่นสี่พัน องค์ซึ่งเป็นฤาษี สำเร็จพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณทั้งหมด แต่ว่า พระสารีบุตรท่านปรารถนา เป็นพระกรสาวกเบื้องขวา เพราะมีศรัทธาเห็น พระกรสาวกเบื้องขวาของพระเจ้าสมัยพระองค์ก่อนเทศนาได้จับใจ ท่านอยากจะมีปัญญาแบบนี้บ้างก็สร้างบารมีต่อมาอีก เห็นไหมว่าทุกอย่างเกิดจากการที่ทำกรรมมาอธิษฐานมา เนี่ยไม่ใช่ว่า องค์นั้นจะได้ตำแหน่งลอยๆมาพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงมี ญาณมีความรอบคอบจะแต่งตั้งตามวาสนาบารมี ของแต่ละองค์ ที่ทำกันมา นะพวกเราที่จะ สร้างบารมีเราก็อธิษฐานได้ ทำบุญบารมีของเราอธิษฐานเป็นพระสาวกก็ได้ เป็นสาวกผู้เลิศก็ได้ ถ้าเราบารมีเราเต็มแล้ว เราก็จะได้สิ่งที่เราปรารถนา อธิษฐานไว้แต่เราก็ต้องทำบารมีของเราทุกภพทุกชาติไป เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ย ได้เรียนรู้ ในเรื่องพระสูตร เราก็จะเกิดศรัทธาเลื่อมใส แต่เราก็จะต้องให้เกิดปัญญาด้วย ศรัทธาเลื่อมใสแล้วอันนี้ก็เป็นบุญบารมีของท่านเราอนุโมทนาเราก็ได้บุญ เราก็จะทำความดีตามพระสาวก แต่ละท่านที่ท่านมีความดี ตามกำลังของเราแต่ก็ทำให้มากขึ้น ในด้านของการภาวนา เพราะแต่ละองค์แต่ละท่านการทำทานก็ทำมาเต็มกำลัง รักษาศีลก็เต็มกำลังความสามารถ ยังได้เกิดในสวรรค์เป็นพุทธทันดรเลย สูงขึ้นไปคือการบำเพ็ญจิต ทำสมาธิ ท่านพระควัมปติท่านถึงมีฤทธิ์สามารถห้าม มวลน้ำที่มาจำนวนมากได้นะ สำเร็จได้ด้วยฤทธิ์ อันนี้มันก็เป็นอัศจรรย์นะเรื่องของสมาธิเนี่ย มันเป็นไปได้ละ เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเรามีศรัทธาแล้วก็มีปัญญาปฏิบัติ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า น้อมเข้ามา พัฒนาเรามีทานมีศีลมีภาวนา แล้วก็ตั้งจิตปรารถนาซึ่งความดีของเรานั้นนะ ให้ได้บรรลุซึ่ง คุณสมบัติอันเป็นผู้เลิศ ในจิตใจของเรา ขอให้ตั้งใจขอทุกท่านนั้นจงมีความสุขทั่วๆกัน